โดย
อืมแล้วเพิ่นก็ม้างปลูกใหม่แล้วเนาะ
โดย
เพิ่นหาเงินหาคำได้เนาะ
โดย
<coughs> โอ้ปิ้งปลาตัวใหญ่ให้แม่จอน มันยาวกว่านั่นแน่น่ะ มันยาวกว่าเตาได้ พอบ่หักครึ่งมันเข้ามาโลด หักครึ่งโลดเออ มันยาวกว่าเตาแล้วมันนานชุกเลยอืม ปิ้งให้ไผตัวใหญ่แท้
<laughs> ปีให้ซา
บ่ นี่ว่าปิ้งให้ข้อยนะ
<laughs>
<laughs> เออนี่เนาะ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ ครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไชใจกันน้อยพี่น้องเอ้ยอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเนาะ ตอนนี้น้องๆกำลังหยุดอ่าพักเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ โดย น้องๆเพิ่นกำลังหยุดพักเที่ยงพอดีบ่าวเวียงเองอัน อัปเดตคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ทางแม่จอนเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้น้องๆอ่า นั่นให้พี่น้องเอ้ยก็เลยอัน ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งจักเล็กจักน้อยจังไดก็ ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอาจสิว่าบ่เห็นเฮ็ดหยังจังเทื่อบางคนว่าโอ้บ่มีช่างก็ถ่ายนะพี่น้องถ่ายไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะมีหน้าที่ถ่ายก็ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ขอขอบมุกขอบใจขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะเข้ามาคอยกดไลค์กดแชร์ทุกๆคลิปแต่ต้นเสมอมาพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันไป โอ้พี่น้อง มาเบิ่งแม่โจรนั่ง ปิ้งปลา หมั่งเฮือนครัวเรามื้อเช้านี่เรามาเอาเข้า สบายดีเด้อแม่โจรเด้อ
บายดีบ่ยัง
โดยอ๋อบอกคืออยากหายแท้ <laughs> ฮะ
มา
อ๋อ ลงไป ให้หญ้าเสียบ่คือลงไปเสียหญ้ามื้อเช้า
ไปเสียหญ้าแล้วก็ช้างป่าก็ไม้มันหก
ทางป่าก่อนไม้
โดย
อืม บัดตกแดงให้เจ้าปลูกน้ำก้อนไม้ใช้เรือรังบ้านนี่เด้อ
โดย
พอได้กินแกงหน่อไม้นะ เออเด้อ มีแต่ว่า ขุดเสาเพิ่นเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังแล้วหัวลอดไปกลางเตียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย เตียงผู้ใหญ่แม่ใหญ่ครับ อ่าต่อไปบัดขึ้นเฮือนขึ้นหยังแล้วก็ย้ายบัดตกแรงตกหยังเพิ่นมีเวลาเพิ่นเลยสิได้มางอกเตียงเนาะ
โดย
มา เพื่อเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนใหม่อีกบ่
ฮะ
เพิ่นสิให้ผู้ ผู้สิมาไผสิมาอยู่ เอ๊ะน้องจะบ่
โดย
น้องเจ้าสิมาอยู่นี่
ตกจอยก็สิมาอยู่นี่เหรอ
บ่
โดย
อืมแล้วเพิ่นก็มาปลูกใหม่แล้วเนาะ
โดย
เพิ่นหาเงินหาคำได้เนาะ
โดย
โอ้ปิ้งปลาตัวใหญ่ให้แม่จอน มันยาวกว่านั่นแน่น่ะ มันยาวกว่าเตาได้ พอบ่หักครึ่งมันเข้ามาโลด หักครึ่งโลดเออ มันยาวกว่าเตาแล้วมันนานชุกเลยอืม ปิ้งให้ไผตัวใหญ่ให้
<laughs> ปีไข่ซ่า
บ่เดี๋ยวมาปิ้งให้ข้อยนะ
<laughs>
เออพี่น้อง
โอ้ตายแล้ว
ฮ้อนแฮงอันนี้พี่น้องเอ้ย อ่า อืมอืมอืม
ตกกับตกมันเอ้ย โอ้
อืม ทำเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังแล้วนั่นแล้วใครอยู่เนาะ
โดย
หัวแล้วใครอยู่พอมันบ่เป็นตมปานใดบัดเราขุดขุมขุดหยังมัน ขุดขุมน่ะมันเป็นตมเป็นนั่นมันยาก ลำบากพี่น้องเอ้ย อืม ปิ้งปลาให้น้องๆกินข้าวรอบเที่ยง บ่าย
เฮ็ดไปทางนั้นน่ะปิ้งกบบ่น่ะกะ
วิ่งแล้วเลยเราไปอยากปลาดุกพัน
ดาวบ่ได้กินปลาดุกพันนะลุงแก้ว
บ่
ซื้อมาให้ลูกๆไว้ซิ
ละ
อืมยังมักเอาพี่น้อง
ละ เด้สุกแล้วตัวหนึ่งนี่
แก้วนี่ยังแก้ว
เขากินก่อนพวกนั้นเขาจะเข้าเลย
ใคร
เขาลาแล้ว
อืม เดี๋ยวมันสุกก็เอาไปกินน้ำน่ะ
เด้
เพิ่นบอกน้องๆเพิ่น
ละ ละ
เพิ่นนอนบ่ได้บ่จัก
แล้วแล้วได้ดิ่งโทรศัพท์
โอ้
มันจะปิ้งแบบนี้แต่กี้พุ่นมันก็สุกแล้ว จะปิ้งปลาลูกมันนั่น เอาบ่ได้ปิ้งขายตัดครึ่งแล้ว <laughs> ถ้าปิ้งขายยังว่ามันนั่น นะ ยันเขาบ่ซื้อมันจะได้ มันวิดเด้มันบ่แม่นเตาใหญ่เด้ เตาบ่แม่นเตาใหญ่เตาอันนั้น
เรื่องกับปิ้งกบ ปิ้งเองบ่บาดปิ้งกบกะ
โย นี่หึงบ่ได้สิเกี่ยวข้าว
จ้ะ
ทางดุมพุ่นแก่กว่าทางเทิงบ่
โดย
แถวดุมแถวลำก่อนนะ
ก็วันเดียวกันเลย
ฮะ
แต่ผมเดียวกันแล้วมันเหลืองแล้วผลน้องพังวงผล
น้ำเป่งของเบิดอะ
เป็นกับเบิดแล้ว
บ่มีปลาขอนบ่
บ่อะ
ฮะ ช่วงสิมีปลาขอนไปหยังฮะ อืม โทรศัพท์ลุง
ลุงโทรศัพท์กิ๊กมากิ๊กกบกิ๊กกิ๊กกิ๊กโทรมา หับนะแม่
อืม มาเอาเมื่อเช้านี่เก็บไปไว้ทางใดทำไมไม่ใช่
อืม
ไม่เก็บไปไว้ทางใด
เด้
อย่าเลย
อยากเด้มีกลางน้อยนะ
อืม
แฟนไปเลยโทรมาติแฟนแฟนลุงนั่นนะลุง
มึงเนี่ยพระพายไม่ปลานะ เอาทางหัวมันใส่มันจังปินไปทางในหัวมันเออ
ชื่อตู้ใช่ป่ะ
ปิ้งปลาดำคลืออยู่บ่ ผมไปเป็นกินแล้ว
ลุงเห็นยังต้มกบ
ปิ้ง
ปิ้งคือกัน
ปิ้งยัง คอยกินครับ
ปิ้งปลา
โอ้ย
โอ้ยฝนเนี่ย
เอ้าดีมันนี่โอ้จำกันได้กับเมื่อวานนี่
น่าจะตกฝนแรงเนาะ
จังหวะแหละ
ครับลมนี่บุตกรถไปเก่าเฮ็ดเฮ็ดปวกออกนะ
จะปวกว่านนุ่งนะ
มันออก
โอ้ปวกเขารอได้เดี๋ยวเนาะ
อาจะจองมา
ปวกเขารอ
แล้วว่ามา มันได้นกจากพวกมันพวกมันก็จ้างมันนี่จะว่ามันนก
โอ้ มันจะตี
พี่น้อง ย้อนให้นางเผาปิ้งปลา บรรยากาศ เลาะเลาะรอบรอบเมือง อ่า มาทางนี้อีก วันนี้ทางน้องใช้ไม้นั่นเองคือเทิงพุทธ อ่ามาแล้วแล้วจังให้เพิ่นหาลำสีทาสีเพิ่น สุกเปื้อนสุกบ่คุงตอนนั้นเพิ่นทายังบ่นั้น สี ให้รอบบ้าน อ่าพี่น้องเอ้ย ประตู อ่ายังสิได้เก็บสีแถวประตูนี่ก็ยังนั่นได้เติบ เพราะว่า ยังบ่แล้วครับพี่น้อง น้องพักเที่ยงตอนนี้บ่เวียงถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ น้องถึกช่วงของน้องพักเที่ยง อ่า รอเพิ่นนั่งก่อน อืม ตอนนี้ก็เข้ามา รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง มันแห้งแล้วตรงนี้ เดี๋ยวสิให้เพิ่นไปเก็บไว้พุ่น
เรื่องให้ก่อนให้เกี่ยววะ เออเรื่องเรื่องมันบ่
อืม
เออ งามเนาะ ทุกกระถิ่นประดิษฐ์
สุกแล้วมันอยู่
ทุกกระสอบ
อืม
ไปหาเลย
ทางห้องน้ำมาซื้อยาแนวมาแล้วเมื่อเช้าแดงให้ น้องยายาแนวให้มันได้แล้ว อ่าทาแนวให้มันได้แล้วเพิ่นนั่น สิได้เอาอันทางเอาหยังเข้ามาใส่ให้แม่จอนเข้ามาทำความสะอาดทางในพี่ เที่ยวปูนเที่ยวหยังมานั่นก็ ใส่ลงมาตัด ทาทาสีตัดขอบอืมทางของครัวนี่ก็ทันได้ตัดครับ วานนี่ก็เฮ็ดนี่ตอนนี้เพิ่นหยุด พัก ช่วงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ทางห้องน้ำ บางคนเพิ่นว่า บ่เวียงคือชื่อของมาคือบ่เช็คอย่างซั่นจังซี่ตัวนี้นะพี่น้อง ที่ว่า หลายคนถามมาเนาะ ที่ว่าลอง มันก็ติดกับแบบนี้แล้วว่ามันก็มีซำนี้มันเป็นน้ำรุ่นมัน นะพี่น้อง มันก็มีเบิดนั่นแหละเนาะพี่น้อง หากแม่พี่น้องเบิ่งบางเทื่อว่าเฮาบ่เช็คของเช็คหยังนะอ่าบางเทื่อเพิ่นเบิ่งบ่จบคลิปหั้นนะพี่น้อง อาจสิว่าเว้าให้บ่เวียงเนาะ ถ้าบ่เป็นหยังพี่น้อง <coughs> บางเทื่อเพิ่นปิดลงไปเลยแบบนี้ มันสิติดกันบ่เห็นที่ห้องที่ดองมันชักโครกนี่มันสิเป็นบางรุ่นบางรุ่นก็นั่นถ้าบางรุ่นมันสินั่นก็แพง อันหนึ่ง สองพันปลาย สามพันก็มี มันหาอยู่ตามมันนอกมันนาเฮาก็แล้วแต่ผู้สิมักใช้ส่วนหลายอยู่ลาวเฮานี่แต่ว่านอกเฮานี่เพิ่นสิบ่ค่อยมักใช้แบบนี้ซ้ำเพิ่นสิมักนั่ง บ่คือกันหั้นนะพี่น้อง อืม อืม แล้วปัดกวาดหรือว่าทำความสะอาด มายังนี่ก็ยังบ่ นะ อืม
โอ้ยจะตุกต่อขาเอาให้
อืม
ไปให้น้ำ
น้ำไปให้ ตะนางมื้อเช้านี่เลย คือ โลอ่าเพิ่นใส่เพิ่นคือ ใช่แต่ว่าเฮ็ดนั่น รอบเช้าเนาะลุงเนาะ แต่แม่นรอบเว้นรอบตอนแลงแบบนี้โอ้แฮงพอแฮงแถวนี้ มันแดด แต่ว่ามันเป็นรอบเช้า แดดแฮง อ่าเด้อพี่น้องฮ้อนนะดิ
ไปอะไรเลยลูกบอย
แดงเฮ็ด เฮ็ดทางดังพุ่นถ้ามันเฮ็ดบ่ได้ หาหาหาเฮ็ดตอนมันห่ม หาเฮ็ดแถวมันห่ม
ก็เป็นของกินเด็ก กินหุ่นขาวหุ่น
โอ้ เพิ่นมาส่งวานนี้มันส่งมาส่งยัง ยังบ่ครบ
แรกก็ช่วย
เนาะ
หาหาใครเขาได้อย่างเลย
อืม
ที่ชุดแล้วนะ
ที่ว่าทาสีใช่ สีงาม สองเมตรพอดีบ่ดูเพิ่นเอามาส่งวานนะ
อยู่ทรงเนี่ย
อืมบ่มีเก้าสิบห้าเนาะ
ตัดออกข้างละสองสองครึ่ง
อืม
ก็คือ
ไม่แคนหินดิ ไม่แคนหิน
นั่นเลย
ฮะ
โอเค
โดย
มาเป็นก็ได้เป็นหินเนาะ
โดย อืม เนาะเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยนี่ก็รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้องๆพักเที่ยงแม่จอนเราปิ้งปลาให้น้องกิน เฮ็ดกินให้น้องกินยังนั่งโตแล้วยังนั่งโพดมา บ่ได้เอาจ้ะ ได้ขอจบคลิปลงแล้วปะพี่น้องเอ้ย อืมครับ อ่ะเนาะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยอะไร
ว่าอยู่ตรงกันผ่านลง
อืม
เออเนาะกูจะไป จันทร์บริโล
อืม
ไหลไหลมาอยู่ วันที่วันเสาร์วันที่สองอาบสองจันทร์
อาจารย์ทาน
วันจันทร์บ่ไปบ่
อาจารย์ทานไปไปสองอาทิตย์
ไปแต่วันเสาร์วันอาทิตย์อะพอ มันจังได้ไปหน่อยเนาะ จังบ่ได้ไปหลาย นี่พี่น้อง
ไปมาเย็นนอนเลย ที่ครูอาจารย์ถามว่าคนมาเนี่ยสองอาทิตย์เจ้าทุกมา
อ่า โอเคพี่น้องเนาะน้องๆกำลังกินข้าว จังใดก็ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนนั่นแหละถ้าว่าผิดพลาดกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ อ่า อัปเดตไปเรื่อยๆพี่น้องก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่า อ่าตอนแลงกับเพิ่นสิมาเฮ็ดฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งนี้มันสิห่มตอนเช้าเพิ่นเฮ็ดฝั่งนั้น จังใดก็สิขอจบลงไปก่อนเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ